Mari-P Channel
แอ๊บแมนมาปิ๊งรักตอนที่3โกหกไม่เนียน ด้านเอวา
อะไรของแกเนี่ยชงกาแฟขมปี ไปทำมาใหม่เลยปะ
เสียงตวาดลั่นของคนเป็นเจ้านายทำให้ฉันต้องรีบเข้าไปรับแก้วกาแฟที่ตัวเองชงอย่างกุรีกุโจ ฉันรอตั้งแต่เช้าเลย ก็กาแฟสองน้ำตาลสองไง ถ้ายังทำอะไรไม่ได้ถูกใจแบบนี้โดนไล่ออกแน่เลยอะทำไมเขาดุจัง ฉันทำเต็มที่แล้วนะ ปกติฉันมีแม่บ้านทำให้แถมกินแต่โกโก้ด้วยอะไม่เคยกินกาแฟเลยสักครั้ง ผมก็ทำตามที่นายน้อยบอกอะกาแฟสองน้ำตาลสองยังหวานน้อยไปหรือครับ ให้เพิ่มน้ำตาลไหม
เอ็ม มาใกล้ๆนี่หน่อยดิ
คนที่กำลังหงุดหงิดเรียกฉันให้เข้าไปใกล้ ครับ ฉันเดินเข้าไปข้างๆนายน้อยที่มอง iPad ของตัวเองอยู่ที่โซฟาก่อนจะดึงฉันนั่งลงข้างๆ อารมณ์ไหนเนี่ย อยู่ใกล้ก็ใจสั่นแล้ว กลิ่นจากผมหอมจังเลย
แกคิดว่าพระเอกนิยายเรื่องนี้ควรมี character ยังไง
คำถามของนายน้อยทำให้ฉันต้องหยุดสนใจเส้นผมของเขามาสนใจที่เส้นเสียงแทน ดูดีไหมครับ ผู้หญิงชอบเนอะ
ทำไมแกถึงคิดว่าผู้หญิงจะชอบคนดุ ทั้งที่ดุมากก็น้ำตาแตก ไม่ได้จะกวนนะ แต่ไม่เข้าใจ
ดวงตาเฉี่ยวที่มองมาที่ฉันทำเอาฉันต้องรีบหลบสายตา ทำงานกับคนที่ปลื้มเฮ้ยมันยากจังเลยอะเพราะว่าผู้หญิงชอบคนที่ ทำทุกอย่างเพื่อเรา ดุกับทุกคนแต่ดีกับเราแค่คนเดียวประมาณนี้แหละมั้งครับ <laughs> เพราะว่าฉันเองก็ชอบผู้ชายแบบนี้นี่ ไม่ใช่แบบพี่ชายฉันที่ดีกับผู้หญิงทุกคนยกเว้นกับฉันน่ะ
วันนี้แกฉีดน้ำหอมเหรอ
คนที่นั่งอยู่ข้างๆก้มลงมาดมที่หัวไหล่ของฉัน หัวใจเต้น เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้นะ หัวใจจะเต้นแรงดังจนเขาได้ยินไม่ได้อะพวกผู้ชายอาจจะไม่ถืออะไรแบบนี้ก็ได้ ถ้าเรากระตกกระตากไปเขาจะรู้ว่าเราไม่ใช่ผู้ชายนะ ครับ ฉันทำตัวนิ่งๆเข้าไว้
ทำไมต้องสั่น ฉันแค่ดมกลิ่นน้ำหอมแกเฉยๆ
ใบหน้านิ่งมองฉันมันทำให้ฉันต้องรีบฮึบไว้ อย่ายิ้มออกมานะ ไม่ได้สั่นเลยครับ ผมแค่ตื่นเต้นที่ได้ช่วยงานคุณน่ะ ผมตื่นเต้นทุกครั้งที่จะเห็น คุณเขียนนิยาย เอ้ย ดูคลั่งรักมากไปไหม ฉันข้ามผลงานเขา แล้วก็ไม่นึกว่าตัวจริงเขาจะหล่อแบบนี้ เอ้ย กลับมาก่อน โฟกัสงานก่อนนะเอวา
ชอบเหรอ เคยคิดจะวางตัวละครไหม นี่แกกำลังสนใจอะไรเนี่ย
คนที่สังเกตเห็นว่าฉันมองหน้าเขา ผม กำลังจะมองว่าแบบนายน้อยก็เป็นพระเอกได้ก็เท่านั้นเองแหละครับแถเก่งจังเลยฉัน มองเขาจริงๆนั่นแหละ
ฉันเป็นพระเอกแล้วใครเป็นนางเอกแกงั้นเหรอ นิยายวายก็มีแย่นะ งั้นการบ้านแกไปวางตัวละครตัวร้ายมาหนึ่งตัวพล็อตเรื่องคือนางเอกต้องมาเจอพระเอกด้วยความจำเป็นในบ้านหลังหนึ่ง ตัวร้ายจะต้องเป็นยังไง
เสียงทุ้มต่ำทำให้ฉันต้องรีบพยักหน้าด้วยความดีใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานของเพชรน้ำหนึ่งด้วย แต่แล้วเขาก็ก้มลงมาดมที่หัวไหล่ของฉันอีกครั้ง อะไรอะน้ำหอมของฉันแปลกเหรอ เดี๋ยวนี่กำลังขยับเข้ามาใกล้ซอกคอหรือเปล่า ฉันพยายามจะหดคอหนีหัวใจมันก็ไม่ไหวเต้นรัวแบบฉับพลันน่ะ
กลิ่นน้ำหอมนี่คุ้นมากเลย แต่นึกไม่ออกว่าใครเคยฉีด แต่ไม่ใช่ผู้ชายฉีดแน่
คิ้วที่ขมวดเข้าหากันของนายน้อยทำให้ฉันต้องรีบกระโดดออกห่าง เพราะกลัวว่าเขาจะจับได้ว่าฉันเป็นผู้หญิงอะแต่กลิ่นนี้พี่เอ็มก็ฉีดบ่อยๆนะ ไม่ได้เหรอ สงสัยต้องเลิกฉีดแล้วอะปกติผู้ชายเขาก็ฉีดแบบนี้
ไม่ใช่ฉันแล้วหนึ่งกลิ่นน้ำหอมมันบอกถึงบุคลิกด้วย กลิ่นที่หอมอบอวลบางเบามันบอกถึงความไร้เดียงสา ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมาก มานี่
มือใหญ่ลากแขนของฉันให้กลับไปนั่งที่เดิม แต่กลิ่นน้ำหอมบอกบุคลิกอย่างนั้นเหรอ แค่น้ำหอมก็บอกได้จริงเหรอ นายน้อยจะทำอะไรอะครับ
อยากเป็นนักเขียนจริงไหมเนี่ย บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าน้ำหอมของฉันบอกอะไรแก
คนที่ถามหันตัวมาหาฉันให้ฉันดมกลิ่นน้ำหอมของเขา มันเลยทำให้ฉันต้องโน้มตัวเข้าไปใกล้ เพื่อดมเสื้อของเขาให้ชัดๆดมแล้วไม่รู้เลยอ่ะเป็นแนวพืชๆออกธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ได้หอมฉุน ดมแล้วรู้สึกถึงธรรมชาติมั้งครับ เป็นความหอมแบบเย็นเยือก ดูลึกลับซับซ้อน ไม่รู้สิ ผมรู้สึกแบบนั้นนะ ฉันช้อนสายตาขึ้นมองหน้าคนเป็นเจ้านายที่ตอนนี้รอฟังคำตอบ ฉันไม่เคยรู้เลย ว่าคนที่เขียนนิยายได้ดีจะเป็นคนที่น่าค้นหาแบบนี้ ทุกอย่างรอบตัวเขาตีความหมายไปหมดแม้กระทั่งกลิ่นน้ำหอม
ถ้าแบบนี้คืออ่อย แกชอบผู้ชายเหรอ
เปล่าครับ ผมเปล่านะ
ที่จริงแล้วฉันก็ไม่เคยลองกับผู้ชาย เธอลองสักครั้ง อาจจะเข้าใจไปเขียนนิยายวายก็ได้ ยังไงแกก็ออกจะน่ารักแบบเด็กผู้หญิงอยู่แล้ว
คนที่ตัวใหญ่กว่าค่อมร่างของฉันเอาไว้ บ้าเหรอ ไม่ได้ จะใช้ร่างกายของฉันทดสอบไม่ได้นะ ฉันไม่ใช่ผู้ชาย ผมชอบผู้หญิงนะครับ แล้วผมก็มีแฟนแล้วแฟนผมสวยมากอะ
เหรอ นายเอารูปแฟนมาดูหน่อย ฉันแค่แกล้งแกเล่นเฉยๆ ดูปฏิกิริยา ขอดูรูปแฟนแกหน่อยสิ
นายน้อยไม่ขอดูเปล่ายังใช้สายตาเล่งอีกนะ เฮ้ยตายละเอวาจะเอารูปแฟนที่ไหนมาโชว์ดีวะฉันเลยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเลื่อนหารูปของคนที่พอจะเป็นแฟนฉันได้ เอ้ยเอานี่ละกันไม่งั้นกลายเป็นคนขี้โม้ทันทีเลยคนอย่างเอวาเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ นี่ครับชื่อมิ้นน่ะแฟนผมชื่อมิ้นเรียนมาด้วยกันนะครับฉันโชว์รูปอีมิ้นเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันให้นายน้อยดูแต่เขากลับ
แกนี่แม่งโคตรจี้เลย รอบตัวฉันไม่เคยมีคนแบบแก ฉันชอบนะ โคตรสีสันเลยอะ วันไหนว่างก็ชวนน้องมิ้นมาทานข้าวที่นี่บ้างนะ แล้วก็ไปหาเจ้าของกางเกงในมาให้ฉันได้นะ ไม่งั้นเย็นนี้ฉันจะเอาไปตามหาคนในบ้านเอง ออกไปได้แล้วปะ วันนี้คุยกับแกแล้วฉันอยากจะแต่งนิยายว่ะ
เขาหัวเราะอะหัวเราะอะไร มีแฟนสวยก็ผิดเหรอ ฉันเดินออกมานอกห้องแบบงงๆทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะ <laughs> คุยกับฉันแล้วอยากจะทำงานอย่างนั้นเหรอ ฉันเป็นผู้ช่วยที่ดีใช่ไหมนะ <laughs> ฉันเดินออกมาที่หน้าบ้านก็เห็นพี่ทามกำลังหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ออกจากบ้านไป อ้าวไปวันนี้เลยเหรอ พี่ทามจะไปเลยเหรอครับ
เออ ฝากแกดูแลนายน้อยด้วยนะ นายน้อยชอบทำงานจนลืมเวลากินข้าวอ่ะ ดูแลให้กินข้าวตรงเวลาด้วย ฉันไปอ่ะ
คำสั่งลาของพี่ทามทำให้ฉันพยักหน้ารับเป็นอย่างดีแล้วยืนรอส่งพี่ทามนั่งรถออกไปจนสุดลูกหูลูกตา การจากไปของพี่ทามทำให้หน้าที่การดูแลนายน้อยเป็นของฉันแค่คนเดียวแม้เขาจะเป็นคนนิสัยแปลกๆแต่ถ้าฉันเป็นผู้ชายแบบนี้คงไม่เป็นไรหรอกอยากรู้จังว่านิยายครั้งนี้จะเป็นเรื่องแบบไหนเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยแต่มัวแต่ตื่นเต้นไม่ได้จะต้องไปเอากางเกงในคืนมาก่อนไม่งั้นเย็นนี้โดนเอากางเกงในไปประจานแน่ๆฉันรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านแล้วตรงไปที่โซนทางเดินด้านขวาที่ในกฎห้ามไปห้องสุดทางเดินคือเป้าหมายฉันแอบย่องไม่ต่างจากเจมส์บอนด์แล้วก็เข้าไปในห้องสุดท้ายด้านซ้ายห้องนอนขนาดใหญ่ที่แทบไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียงตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะทำงานทุกอย่างถูกจัดเอาไว้เป็นระเบียบมากๆมากกว่าห้องของฉันด้วยซ้ำแหละมั้ง ว่าแต่กางเกงในของฉันอยู่ไหนอะฉันพยายามเปิดทุกลิ้นชักของโต๊ะทำงานแต่ก็ยังหาไม่เจอน้อยๆกางเกงในของฉันไปซ่อนไว้ที่ไหนนะโธ่โธ่ฉันพยายามจะเก็บทุกอย่างให้เข้าที่ตามเดิมทันทีที่รื้อเสร็จเพื่อที่จะไม่โดนจับได้ก่อนเอ๊ะหรือจะอยู่ในตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้ายังไม่ซักเอาไปรวมไว้ทำไมอะไม่ใช่แน่หรือบนเตียงล่ะ ว่าแต่เอากางเกงในไปไว้บนเตียงเนี่ยนะ ก็ต้องลองไปหาก่อนนะฉันปีนขึ้นไปหาบนเตียงแต่ใครจะบ้าเอาเกงในใช้แล้วไปไว้ใต้หมอนหรือนายน้อยจะเอากางเกงในของฉันไปทำไม่ดีไม่ร้าย
หาอะไร
เสียงทุ้มต่ำที่ดังจากทางด้านหลังทำให้ฉันตกใจจนตัวสั่น อะไรอะ จับได้แล้วเหรอ เจ้าของห้องต้องโกรธแน่ๆ ตอนนี้ฉันอยู่บนเตียงของเขาแถมรื้อเตียงของเขาด้วย ฉันค่อยๆหันไปมองหน้าของเจ้าของห้องช้าๆ ผมมาจัดเตียง เฮ้ยแถได้เร็วมากเลย
ก็เห็นอยู่ว่าแกกำลังจะนอนบนเตียงของฉัน พวกแฟนคลับโรคจิตเหรอ เมื่อก่อนฉันรับผู้ช่วยผู้หญิงมาก็พยายามจะปั้มฉัน นี่ผู้ช่วยผู้ชายก็ดันโรคจิตอีกเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ผมไม่ได้โรคจิตนะ
ไหนๆก็อยู่บนเตียงแล้ว จะให้ฉันลองดูไหมล่ะ ฉันจะทำเบาๆไม่เป็นไรหรอกนะ
รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ตรงเข้ามาหาฉัน มันทำให้ฉันต้องรีบตะกายหนี แต่กลับถูกเขาคว้าข้อเท้าเอาไว้ แล้วลากทีเดียวหน้าของฉันก็ถลาไปกับที่นอนนุ่มๆ เอ้ย นุ่มจังเลย ผิดกับที่นอนของฉันลิบลับเลยก็ที่นอนของฉันมันแข็งจนปวดหลังแต่นี่มันใช่เวลามาชื่นชมที่นอนไหม นายน้อยจะทำอะไรผมเป็นผู้ชายนะ
ฉันก็ชอบผู้หญิงนะ รู้อะไรไหม ทำไมผู้ช่วยของฉันต้องเป็นผู้ชาย ก็เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิง ฉันฟันไม่เหลือไง
เสียงที่กระซิบข้างหูของฉันมันทำให้ฉันตกใจมาก ไม่ครับ ผมเป็นผู้ชายแล้วก็ชอบผู้หญิง ผมชอบมีอะไรกับผู้หญิงมากกว่า ฉันกลัวแล้วนะ จะทำอะไร ไม่เอานะ ฉันพยายามจะผลักเขาออก
ไม่ลองดูก่อนนะ อาจจะติดใจฉันก็ได้นะ อี บทนี้น่าขนลุกชะมัด ฉันคิดว่าจะปั้มนางเอกก็คงจะอารมณ์ประมาณนี้ บทสนทนาก็ใช้ได้ ทำไมตัวสั่น คิดว่าจะทำอะไร คิดว่าฉันจะปั้มแกเหรอ ฉันแค่ลองบทต่างหากแล้ว
คนที่จู่ๆก็เปลี่ยนอารมณ์มองฉันตาขวาง อะไร แค่นี้เหรอ มันหยุดแล้วใช่ไหม ผมก็ว่าแล้วตกใจหมดเลย ผมก็นึกว่านายน้อยชอบผู้ชาย ปกตินายน้อยก็เล่นบทแบบนี้กับพี่ทามใช่ไหม ผมจะได้เข้าใจไม่ต้องกลัว พร้อมสนับสนุนงานของนายน้อยเต็มที่อยู่แล้วล่ะครับ ถ้าแค่ซ้อมบทพูดทำไมไม่บอกเล่า โหเอ้ย ได้อร่อยในนิยายแค่นี้เอง เฮ้ยตกใจเก้อเลย
อย่าพูดอะไรชวนอ้วกได้ไหม มาทำอะไรบนเตียงของฉัน ในห้องมีกล้องนะ อย่าได้คิดจะโกหก
คนที่ยังค่อมร่างของฉันถามขึ้นมา แต่เราจะคุยกันในท่านี้เหรอ จะให้ตอบยังไง หัวใจมันเต้นไม่หยุดแบบนี้ ไม่เคยอยู่ใกล้ผู้ชายใกล้ๆแบบนี้เลยนะ คือในบ้านนี้ไม่ได้มีผู้หญิงมากมายนัก เลยคิดว่าจะมาหาของกลางไปสอบถามพวกพี่ๆเขานะครับ
ทำไมสั่นอีกแล้ว ฉันแค่ถามเฉยๆเองนะ
ขอโทษครับ ผมไม่ชินน่ะ ผมไม่ชินกับการอยู่ใกล้ๆผู้ชายด้วยกัน ต่อให้ผู้ชายคนไหนบนโลกใบนี้ฉันก็ไม่ชินทั้งนั้นน่ะ
<laughs> เออ เอาให้เต็มที่ ส่วนกางเกงในไปเอาที่ห้องหนังสือ ใครจะบ้าเก็บกางเกงในของใครที่ไม่รู้จักเอาไว้ในห้องนอน
นายน้อยพูดพร้อมกับลุกขึ้นจากตัวของฉันแล้วเดินนำไปที่ประตู ฉันเลยหันไปจัดห้องของเขาให้เป็นแบบเดิม ก่อนจะวิ่งตามคนเป็นเจ้านายออกจากห้องนอนไป
เอ็ม
ครับ
เข้าห้องนอนฉันต้องโดนทำโทษรู้หรือเปล่า ไปตัดต้นไม้จนถึงเย็น ไม่บอกให้หยุดก็ห้ามหยุด
ตัดต้นไม้อีกแล้วเหรอครับ
เออ
เฮ้ย รับทราบแล้วล่ะครับ <laughs> สงสารตัวเอง ตัดต้นไม้จนกล้ามจะขึ้นอยู่แล้ว นี่ฉันเป็นผู้ช่วยนักเขียนหรือคนสวนกันแน่เนี่ย ด้านเพทาย
สู้ซ่าดีจัง เมื่อกี้ไม่ใช่บทหรอก ผมพูดจริงๆ ผมฟันผู้หญิงทุกคนที่เข้าหาผมนั่นแหละ แต่เพราะว่าตัวสั่นๆของเธอมันทำให้ผมอยากจะเห็นมากกว่านี้ แกล้งนิดเดียวตัวก็สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย มาหากางเกงในของตัวเองสินะ โกหกก็ไม่เก่ง มีอะไรดีบ้างเธอเนี่ย นอกจากตลกดี พล็อตนิยายใหม่ที่ผมได้จากเธอ คือนางเอกที่เข้ามาสืบหาคนที่ฆ่าแม่ของเธอในบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ โดยปลอมเป็นผู้ชายที่ <laughs> ไม่เนียน ไม่เนียนเลย <laughs> ทำทำไมเนี่ย ทำแล้วไม่เนียนเนี่ย
นายน้อยหัวเราะทำไมนะครับ ขอกางเกงในด้วยครับ ผมสัญญาจะหาเจ้าของมาให้ได้
เจ้าของจะต้องโดนลงโทษ เพราะกฎบอกแล้วว่าห้ามไปยังทางเดินฝั่งขวาที่เป็นที่อยู่ของฉัน ประโยคของผมนั้นทำให้คนตรงหน้ามีสีหน้าเศร้าลงทันที เก็บอาการไม่อยู่เลยฮะ ขอดูหน่อยว่าแกจะแก้ปัญหานี้ยังไง ทุกวันนี้เธอยังอาบน้ำห้องผมอยู่เลย ก็พอเข้าใจว่าห้องน้ำข้างล่างมันน่ากลัว ผมอยากรู้ว่าเธอจะโกหกได้อีกนานแค่ไหน
จะตามหามาให้ลงโทษให้เร็วที่สุดเลยครับ
คนที่เดินคอตกออกจากห้องทำงานของผมไปทำให้ผมอดหัวเราะไม่ได้ เธอเป็นผู้หญิงที่ประหลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา โตมายังไงวะ แล้วแต่งหน้าซะ เฮ้ย เหมือนลิงเลย จะทำตัวเองให้แมนพยายามนะ ไม่แมนสักนิด เดินยังเดินบิดเลย ประสาท ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความหาหญิงสาวที่เคยเป็นแฟนเก่า แต่เราต้องเลิกกันไปเพราะเป้าหมายของชีวิตเราไม่เหมือนกัน มันทำให้เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ แล้วผมก็ยังรักเธอ มันเลยทำให้ผมยังอยู่ที่นี่เพื่อง้อเธอต่างหาก ไม่ใช่เพราะนิยายหรอก
โมนาแชทไลน์
กินข้าวกันไหม วันนี้อารมณ์ดีนะ
พาย หายไปก็นึกว่าตายแล้วนะ
ไปไหมจะไปรับ
ไม่ได้หรอก วันนี้มีถ่ายละครน่ะ อยากไปนะ ไว้ถ่ายเสร็จเราจะไปหาที่บ้าน ดีไหมล่ะ
เป็นเพื่อนกันจูบได้ปะ
ตลกร้ายนะ เดี๋ยวไปหา ผู้จัดเขาอยากจะซื้อลิขสิทธิ์นิยายของพายน่ะ ทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์เขาเลยอะ
มาคุยกันที่บ้านเถอะนะ
จบการสนทนา
<laughs> เพราะผมรู้ไง ว่าผู้จัดมันจีบโมนาอยู่ แล้วผมก็ไม่ปลื้มอย่างแรงที่จะให้มันเอานิยายผมไปทำคะแนนกับโมนา ก็ผมขอคืนดีอยู่นี่นะ จะมาหาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย สงสัยคืนนี้ต้องจัดดินเนอร์ซะแล้วสิ
โปรดติดตามตอนต่อไป นั่นไง พี่พายรู้แล้วก็ยังแกล้งน้อง ว่าแต่โมนาเป็นใครกันนะ แล้วยังง้อแฟนเก่าอยู่แบบนี้จะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นบอกแพ็กหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ